เปิดสถิติพบกัน 5 ครั้งหลังสุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ก่อนตบเดือดลูกยางเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 1 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 1 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลกมีโปรแกรมพบกับเนเธอร์แลนด์อันดับ 12 ของโลกวันอังคารที่ 27 มิถุนายน 2566 เวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สถิติพบกัน 5 ครั้งหลังสุดไทยเนเธอร์แลนด์มีดังนี้ ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-3 เนชั่นลีก 2021 ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-3 เนชั่นลีก 2019 ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-3 เนชั่นลีก 2018 ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-3 เวิลด์กรังปรีซ์ 2017 ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ 1-3 มองเทรอมาสเตอร์ 2017 สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครั้งล่าสุดที่เอาชนะเนเธอร์แลนด์เกิดขึ้นในศึกมองเทรอมาสเตอร์ 2016 โดยเอาชนะไปได้ 3-2 เซต 26-28 21-25 25-20 25-23 และ 15-10